นิยายที่ผมรักและเป็นทั้งโลกของผมกลายเป็นจริงขึ้นมาเริ่มด่านทดสอบจมค่าสิ่งมีชีวิตหนึ่งศพขึ้นไปใช้300เหรียญเพิ่มความแข็งแกร่งคนที่คอยเฝ้าดูทุกด่านทดสอบตอุรมดาว สนุกกับมันมากสินะฉันรู้ดีมันเหมือนกับนายเคยอยู่ในโลกนี้มาก่อนเราต้องผ่านารทดสอบทั้ง9กสก้าด่านมีคนทำได้ด้วยเหรอมีคนเดียวที่ทำได้เรื่องราวตอนจบที่เหลือผู้รอดชีวิตแค่คนเดียวมันหมายความว่าอย่างไรฮะไอ้นักเขียนฉันอยากเขียนตอนจบใหม่ทำไมแกจะคิดว่าจะเปลี่ยนอะไร้าง ที่สุดแล้วแกมันก็ไร้ค่าเฮ้ย <Hey, S 1> อยุดจงหยับเราทุกคนต้องร่วมมือกันเราจะเปลี่ยตอนจบใหม่ให้กับเรื่องราวนี้อ่านชะตาวันสิ้นโลก31ก,กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์